สวัสดีครับ วันนี้ผมเอกสามล้อเจริญสุขนะครับ วันนี้ก็วันที่ 14 มีนาคมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปส่งรถสามล้อเครื่อง 110 cc ของ HM Motor นะครับ คันนี้บอกขายอยู่ 49,000 นะครับ ส่งลูกค้าที่รังสิตนะครับ ผมเซลเอกนะครับ ตอนนี้ก็เปิดขายเองแล้วนะครับ ไม่ได้เป็น พนักงานบริษัทของ HM แล้วนะครับ แต่ก็ยังขายรถของ HM อยู่นะครับ ก็เป็นรถที่ลูกค้าตีเทิร์นมาให้ผมนะครับ หรือขายต่อนะครับ ก็ วันนี้ลูกค้า ให้ไปส่งที่รังสิตนะครับ ก็ จบกันที่ไป 49,000นะครับ พร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งรถกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ถึงนครหลวงแล้วนะครับ อีก ชั่วโมงหนึ่งครับ ดินแดงเจอกันแน่
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1 อีก 4 กิโล
ตอนนี้เราก็กำลังมาเข้าซอยส่งรถให้ลูกค้านะครับ โอ้โห แออัดมาก ซอยนี้เป็นซอยตัดเสื้อผ้าส่งโบเบ้นะครับ ค่อนข้างจะขับรถลำบากนะครับ ก็
ชาวต่างชาติเยอะ
ใกล้ถึงแล้วครับ อยากเปลี่ยนสัญชาติเป็นเมียนมามากเลยครับตอนนี้สาวๆเมียนมาหน้าตาดี เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราถ่ายวีดีโอให้ดูครับ
ยังไงไปได้เรียกเดียวได้ เขาถอยเข้ากันนั่นแหละ เขารู้ว่าลองของเกิดไปประมาทได้ ว่าเรา
ไปอีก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 ยกให้ลอยเลยยกให้ลอยเลย
ไป
อีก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  สุดลงสุดลงสุดลง แล้วก็ช่วยยกหน้า
ยกหน้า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 
วางเลยครับ
โอ้ ไม่เด็กครับแล้ว โดนจับแล้วเฮ้ย
เป็นว่าง อันนี้ถอยหลัง หลังไม่มีเสียง ไฟเลี้ยว พี่ดูนี่เท่าไหร่
ติดครับติด ซ้ายหนึ่งขวา
เบรกติดไหม
ติด
ถอยหลัง
ติดครับติด
ถอยหน้า สูงต่ำ
เปลี่ยนไฟท้ายได้เปลี่ยนเสียงดังใหม่ได้ไหม เปลี่ยนเป็นพาได้ไหม
ได้
ช่วงรถเขา
ถ้าตอนเช้าสตาร์ทไม่ติดถ้าอากาศมันเย็นก็ดึงโช้คแล้วก็สตาร์ทไม่ต้องบิดคันเร่ง